รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกเขาโดดกันทำไม คืนนี้จัดหนักจัดไปแจกรางวัลหลักแสน และนาตาลีเกลโบวานางงามจักรวาลตอบทุกประเด็นร้อนภาษาไทย
ตอนที่คุณเป็นภรรยาของพี่บอลภราดรเวลาถามว่านาตาลีชอบสีอะไร นาตาลีก็จะตอบว่าสีชาพันธุ์
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้โสดแล้ว แล้วก็ไม่กะจะแต่งงานอะไรอีกแล้ว ตอนนี้สีโปรดคือสีอะไร
สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดยูเว่กับผมแชมป์ พีรพลคุณผู้ชมครับ รายการบันเทิงท่องเที่ยว ชวนชิมแล้วก็กีฬาครับ ซึ่งวันนี้เต็มไปด้วยช็อตเด็ดอย่างแน่นอนร้านอาหารที่มีอาหารที่เจ๋งที่สุด รวมไปถึงวันนี้ของขวัญมูลค่าหลักแสนที่ผมจะมีให้กับคุณผู้ชมและที่สำคัญครับ Talk of the Town ที่หลายคนรอชมกันการสัมภาษณ์เปิดใจกันนาตาลีเกลโบวา อดีตภรรยาคุณภราดรศรีชาพันธ์และก็มีดีกรีเป็นนางงามจักรวาลจะเปิดเผยทุกประเด็นร้อน ทั้งหมดเป็นภาษาไทยวันนี้เราจัดไป ส่วนวันนี้คุณผู้ชมครับก็ยังคงอยู่ที่เมืองตูรินนะฮะเจาะลึกกับสโมสรยูเวนตุสผมว่าที่นี่นะฮะเป็นสนามที่มันที่สุดคุณผู้ชมครับและยิ่งไปกว่านั้นโฆษก happy ที่สุด เพราะอะไร มันเกิดอะไรและมีช็อตเด็ดในสนามคนโดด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  What happened เดี๋ยวบินไป อิตาลีฮะ ในช่วงที่ผมถูกเชิญไปที่สโมสรยูเวนตุสในฐานะตัวแทนจากไทยและช่อง 3 เราก็ได้เข้าไปชมเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี 2013 นะครับยูเวนตุสทีมที่เป็นแชมป์ลีกอิตาลีมากที่สุด 29 สมัย เปิดสนามซัดกับ AC มิลานทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 18 สมัย โอ้โห เกมนัดนี้เต็มไปด้วยช็อตเด็ดนะฮะ ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นทางสโมสรก็ได้ให้เกียรติสัมภาษณ์เรา โดยพิธีกรเนี่ยเป็นถึงนางงามมิสอิตาลีของปี 2004 ครับ
JTV con due ospiti internazionali molto importanti, come vi anticipavo prima, perché è con noi il conduttore numero uno della Thailandia, Mr. Champ, con la sua fidanzata Miss Thailandia 2009, View.
และด้วยความประทับใจในคุณภาพของรายการกีฬาของไทยแลนด์และช่อง 3 ในระหว่างเกมนะครับทางสโมสรก็ได้สร้างความฮือฮาขึ้นข้อความรอบสนามเป็นภาษาไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 116 ปีของสโมสรว่าเตรียมดูทุกช็อตเด็ดของยูเว่ทีมเบอร์หนึ่งของอิตาลีเร็วๆนี้ทางช่อง 3 เพราะแชมป์จะจัดไป ตอนจบครึ่งแรกนะครับทางสโมสรก็มาขอให้ผมช่วยพูดภาษาอิตาเลียนอวยพรแฟนๆรายการที่อิตาลีหน่อยอ่ะจัดไปฮะสุขสันต์เทศกาลคริสต์มาสจากช่องยูเวนตุสทีวีครับ
Merry Christmas from JTV Buon Natale con JTV หลังจากนั้นทางผู้บริหารก็ได้เชิญเราในฐานะแขก VIP จากช่อง 3 และก็เมืองไทยเข้าพบกับท่านประธานสโมสรมิสเตอร์อังเดร อาร์เนลลี่นักธุรกิจหนุ่มวัย 37 ใน Presidential Box ซึ่งโดยปกติห้องในโซนนี้จะมีไว้เพื่อต้อนรับเฉพาะแขก VIP ของประธานสโมสรเท่านั้น ประธานนี่มุกเยอะนะฮะ เจอ Miss Thailand World จากช่อง 3 นี่แซวเลยว่า ผมทราบว่าสาวคนนี้เป็นทั้งนางงามและนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ งั้นผมอยู่ห่างๆเธอน่าจะปลอดภัยกว่านะ This is my girlfriend Miss Thailand World and Thai Taekwondo.
Very nice. Taekwondo too.
Yeah. <laughs> แหมคุณผู้ชมครับเจอกับท่านประธานทั้งหนุ่มทั้งรวยเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรไปให้เขานะครับ จะซื้อเน็กไทนาฬิกาเสื้อผ้า พี่เขาก็คงจะมีหมดแล้ว ผมก็เลยมอบของขวัญพิเศษจากเมืองไทยครับเป็น King Power ทองม้วนต้นตำรับนะครับ โดยประธานหนุ่มก็ดูสนใจในขนมกล่องนี้ไม่น้อย ดูได้จากนี่ผู้ช่วยเดินเข้ามานะฮะบอกว่าท่านครับเดี๋ยวผมเอาขนมไปเก็บให้ ท่านประธานตอบไปว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือไว้เองเนี่ยแหละจะได้ลองชิมสักหน่อย เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของยูเว่ 3-2 แต่ช็อตเด็ดที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือวิธีเชียร์ที่อยากให้พี่น้องชาวไทยทำบ้างนะฮะ ก่อนสงครามเริ่มนะฮะสโมสรเตรียมจะประกาศ 11 ผู้เล่นตัวจริงคนดูนี่มีส่วนร่วมฮะ ช่วยกันนับถอยหลัง countdown 5 4 3 2 1 ทีมเรามาแล้ว เฮ้
Juventus!
อย่างที่ผมได้เกริ่นไปครับโฆษกสนามนี่โอ้โหมีผู้ช่วยประมาณ 40,000 กว่าคนนะ เพราะว่าตอนที่ยูเว่จะประกาศ 11 ผู้เล่นตัวจริง ทีวีจอยักษ์จะขึ้นชื่อของนักเตะนะครับโฆษกจะประกาศว่าเบอร์จุดๆๆชื่อจริงจุดๆๆแล้วแฟนบอลทั้งสนามจะตะโกนนามสกุลแบบนี้ครับ
Con il numero 1, Gianluigi! Numero 10, Carlos! Numero 21, Andrea! Numero 23, Arturo!
และทุกครั้งที่ทีมยิงเข้าสนามก็จะเปิดเพลงมันๆ พอบรรยากาศมันรู้สึกมันชิลเกินไปนะอยู่ดีๆนี่ฮะทั้งสนามโดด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 ผมก็สงสัยนะครับว่าเขาตะโกนอะไรกันคำตอบก็คือใครไม่โดดเท่ากับว่าคุณไม่ได้เชียร์ยูเว่ใครไม่โดดเท่ากับคุณเชียร์คู่แข่งใครไม่โดดเท่ากับคุณเชียร์มิลานคราวนี้โดดกันทั้งสนามฮะ
ก็จบลงไปอย่างสุดมันนะครับ Juventus ชนะมิลานไป3-2 พอจบเกมทางด้านผู้บริหารของทีมยูเว่ก็มาบอกผมนะครับว่าวันนี้เนี่ย คุณแล้วก็ทีมงานจากช่อง 3 ได้เห็นเกมเหมือนกับแฟนๆทั่วไป แฟนบอลเห็นอะไรคุณเห็นแบบนั้น แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าแล้วนักฟุตบอลเนี่ยเขาเห็นอะไร ผู้บริหารของยูเว่ก็มาบอกผมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณจะเห็นเกมผ่านเลนส์ ของนักเตะ นักเตะเวลาเข้ามาถึงสนามเขาลงไปในสนามเขาเห็นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ประสบการณ์แบบนั้นอย่างแน่นอน มุมลึก ห้องลับ และที่ที่คนธรรมดาไม่มีสิทธิ์จะเข้าไป แต่เราได้เข้าไป เดี๋ยวเรา จัดไป
หลังดูบอลจบนะครับในวันถัดไปเราก็มีคิวที่จะไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์และก็สนามแข่งซึ่งจะเป็นการทัวร์อย่างสุดส่วนตัวฮะเพราะทางทีมลงทุนเปิดสนามก่อนเวลาทำการเพื่อจะให้รายการจากช่อง 3 ได้ชมสนามอย่างเป็นส่วนตัวที่สุดนะครับโดยก่อนเดินทางถึงสนามทางผู้บริหารก็ได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับเรานี่คือเน็กไทยี่ห้อชูซอร์ดี้นะครับซึ่งโดยปกติในราคาเส้นละเกือบ 6,000 บาทซึ่งทางผู้บริหารย้ำว่าเส้นนี้มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้เพราะนี่เป็น Limited Edition ซึ่งผลิตขึ้นสำหรับผู้บริหารและผู้เล่นของยูเว่เท่านั้นนะครับทันทีที่รายการเราเดินทางมาถึงสนามยูเวนตุสสเตเดียมเซอร์ไพรส์ที่ 2 เกิดขึ้นทันทีฮะเมื่อผู้บริหารแจ้งว่าพาเวลเนตเวดตำนานกองกลางตัวรุกที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติเช็ก เขาคนนี้ถูกโหวตเป็นนักบอลที่เก่งที่สุดในโลกในปี 2003 มีค่าตัว 1,640 ล้านบาทแพงยิ่งกว่าเดวิดเบคแฮมและก็เวนรูนี่และก็ทุกวันนี้เนตเวดดำรงตำแหน่งเป็นบอร์ดบริหารของยูเว่เนตเวดจะมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์ให้กับเราแขก VIP จากช่อง 3 และเมืองไทย ว้าว แม้จะเลิกเล่นไปแล้ว 4 ปีแต่ดูความดังของเขานะฮะนี่คือเวลาก่อนเกมในห้อง VIP Legends Club โอ้โห ส่วนนี่ฮะ ขนาดเดินเล่นในพิพิธภัณฑ์ดูถูกรุมทึงซะขนาดนี้ คุณผู้ชมครับสิ่งแรกที่เน็ตเวดเจอผมนี่แซวเลยฮะว่าเฮ้ยเน็กไทสวยนะเนี่ย <laughs> ผมก็ว่าแฟชั่นพี่เน็ตเวดนี่ก็ร้ายกาจเหมือนฝีเท้าครับดูได้จากสูทและรองเท้า Mix and Match มากเน็ตเวดนี่พารายการจากช่อง 3 เราเข้าชมทั่วทุกห้องฮะแต่ช็อตเด็ดนะครับของการทัวร์ครั้งนี้ก็คือการเข้าไปในห้องแต่งตัวอย่างสุด Exclusive ก่อนจะบอกว่าเก้าอี้ตัวขวาเนี่ยนะฮะเป็นเก้าอี้สุดพิเศษถูกจองไว้สำหรับกัปตันทีมจารุจิบุฟฟอนเท่านั้นส่วนตัวซ้ายเป็นของรองกัปตันทีมอังเดรียเปียโลและนี่คือมุมสุด Exclusive ห้องแต่งตัวของทีมยูเว่
ChampJudPai.
คุณผู้ชมครับช็อตเด็ดที่คุณผู้ชมเพิ่งเห็นไปนั้นถือว่าสุดยอดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับช็อตเด็ดในช่วงหน้าเนี่ยเรียกได้ว่า ฟลอพื้นๆเลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุณจะพบกับช็อตเด็ดปิดไฟ เอาเฮ้ย เอาไฟขึ้นมาสักนิดนึงก่อนนะฮะและที่สำคัญคุณผู้ชมครับในช่วงหน้านะฮะของขวัญจาก Juventus และจากอิตาลีเสื้อตัวละแสน หลักแสน6หลัก จะได้ต้องทำยังไงเสื้อนั่นคืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้าช็อตเด็ดยูเว่จัดไป
ของขวัญจะเด็ดแค่ไหนและทุกประเด็นของนางงามจักรวาลคืนนี้เรา
จัดไป
สนับสนุนโดยรถยนต์ Chevrolet Cruze ธนาคารไทยพาณิชย์